สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่TongToey แฟมิลี่นะครับผม วันนี้พาทุกคนมาขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ชมบรรยากาศในเมืองพัทยานะครับผม คลิปนี้จะพาขับไปที่เส้น พัทยาใต้นะครับ โดยเริ่มจากตรงนี้นะครับ หน้า Walking Street นะครับผม เดี๋ยวจะพาขับไปที่เส้นพัทยาใต้แล้วออกเลี้ยวซ้ายไปที่สายสามนะครับผม มุ่งหน้าสู่พัทยาเหนือนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาชมบรรยากาศกันนะครับผมที่พัทยาใต้แล้วก็สายสามครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบๆจะบ่ายสองโมงครึ่งนะครับผม ตอนนี้เป็นบริเวณแยกพัทยาใต้สายสองนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เส้นพัทยาใต้แล้วนะครับ ซ้ายมือเป็นวัดชัยนะครับผมวัดชัยแล้วก็ ขวามือนี้จะเป็นโรงเรียนเมืองพัทยาเมืองแปดนะครับ บริเวณโซนนี้ก็จะเป็น ตลาดนะครับเขาจะเรียกว่าตลาดหน้าวัดชัยนะครับผม เมื่อก่อนด้านในเขาจะมีตลาดสดนะครับผม แต่ตอนนี้คือตลาดสดยกเลิกไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ร้านขายของที่อยู่ตามฟุตบาทด้านหน้า ตรงนี้นะครับผมฝั่งขวามือนะครับ เมื่อก่อนตอนเย็นๆถือว่าคึกคักมากเลยนะ บริเวณนี้ครับผม ขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตึกคอมนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น ตลาด ซอยบัวขาวนะครับ แล้วก็ถ้าเลี้ยวเข้าไปในซอยก็จะไปทะลุซอยบัวขาว ไปโผล่พัทยากลางนะครับผมตรงพัทยาใต้ซอยยี่สิบสองตรงนี้นะครับ ขวามือเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับเป็นชิปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกพัทยาใต้สายสามหรือแยกโทนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่ถนนเส้นสายสามนะครับหรือว่า ชื่อเต็มๆก็คือ ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับผม เส้นนี้จะยาวตั้งแต่แยกพัทยาเหนือนะครับ แยกพัทยาเหนือมาจนถึง แหลมบริหายเลยนะครับถ้าเราขับตรงอย่างเดียวนะครับ ตรงแยกนี้นะแยกพัทยาใต้สายสามครับ เลี้ยวขวาก็จะไปแหลมบริหายนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับผม ถ้าตรงไปก็จะเป็นสุขุมวิทนะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้าสู่ถนนเส้นสายสามแล้วนะครับ จะขับยาวๆไปจนถึงแยกพัทยาเหนือนะครับผม จะได้เห็นบรรยากาศ กันเต็มๆเลยนะครับสำหรับถนนเส้นนี้นะครับ สำหรับ ถนนเส้นนี้หลักๆก็จะเป็น พวกบาร์นะครับอยู่กันเยอะ ซ้ายมือเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นโรงพยาบาล พัทยานะครับผมโรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับแล้วก็ จะเป็นที่ตั้งของศูนย์ดับเพลิงนะครับ ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นซอยเล้งกี่นะครับที่เขาเรียกว่าซอยเล้งกี่นะครับถ้าเลี้ยวเข้าไปก็จะไปทะลุซอยบัวขาวนะครับตรงไปก็จะทะลุสายสองนะครับผม ครับมาต่อจากเมื่อกี้แล้วที่พูดถึงว่า สายสามเส้นนี้นะครับหลักๆนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของพวก ผับนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเอ็กไซต์เก่าแต่ตอนนี้ปิดแล้วนะครับก็ทำมาเป็นเอ็กไซต์สแควร์นะครับเป็นศูนย์การค้านะครับ สำหรับผับก็จะตั้งอยู่สองข้างทางนะครับยาวตลอดเส้นเลยนะครับผมจะมีอยู่ตลอดเลย ถ้าเรามาตอนคืนเราก็จะเห็นชัดนะครับเพราะว่าแสงแสงไฟแสง แสงสีก็จะเยอะครับเส้นนี้ ร้านนวดครับผับแล้วก็ร้านอาหารร้านนั่งดื่มนั่งดริ้งนะครับจะมีเยอะครับเส้นนี้ ถือว่าเป็นถนนเส้นบันเทิงเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าใครเป็นสายเที่ยวกลางคืนก็น่าจะรู้จักถนนเส้นนี้ดีนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ จะพามาชมบรรยากาศตอนคืนอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะถึงตรงบริเวณแยกพัทยากลางนะครับผม ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแยกพัทยากลางละ ตรงตรงนี้นะครับ แยกพัทยากลางนะครับ หรือว่าแยกชุมสายนะครับ ที่เขาเรียกกัน นี้เราก็จะมุ่งหน้าสู่แยกพัทยาเหนือนะครับ ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถทัวร์นะครับศรีมงคลนะครับ ไปภาคอีสานไปโคราชนะครับผมตรงบริเวณนี้นะครับ ซ้ายมือ ตอนนี้ก็จะมีผับเยอะนะครับ ตั้งอยู่สองข้างทางเลยนะครับผม ขวามือเมื่อก่อนจะเป็นบ่อตกปลานะครับ แต่ตอนนี้ก็ เลิกไปแล้วครับผม แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นลานคอนเสิร์ตนะครับ เป็นพวก วงดนตรีสัญจรนะครับ จะมาตั้งแสดงตรงนี้นะครับล้อมรั้วขายตั๋วนะครับผมด้านซ้ายมือ ขวามือก็จะเป็นอัมพรซีฟู้ดนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกพะเนียดช้างนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปเส้นหลังบิ๊กซีมารีน่านะครับ ไปทะลุพัทยาสายสองไปเทอร์มินอลนะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ แล้วก็จะมีร้านอาหารมุมอร่อยนะครับอยู่ตรงตรงบริเวณแยกตรงนี้ครับทางซ้ายมือ เป็นมุมอร่อยสาขาสองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผับนะครับทางขวามือผม รู้สึกว่าชื่อจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ผับตรงนี้ หลายชื่อจนผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวซ้ายก็ไปหน่อยก็จะเป็นผับเยสนะครับผมก็จะมีสองสามผับในซอยนี้นะครับทางซ้ายมือแล้วก็จะไป สู่ถนน ถนนอะไรนะจำชื่อไม่ได้หลังบิ๊กซีครับเส้นหลังบิ๊กซีนะบิ๊กซีมารีน่าก็จะเป็นพวกร้าน หมูกระทะแดกดินอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปสู่ฮอลลีวูดนะครับฮอลลีวูดผับนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นโชว์แบ็กนะครับแต่ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับผม น่าจะ renovate ใหม่น่าจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรสักอย่าง ขวามือก็จะเป็นหมูกระทะนินจานะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์ร้านก๊อฟนะครับผม ขวามือก็จะเป็นร้านอาหารนาเนียนะครับ ซ้ายมือตรงนี้เข้าไปนิดหน่อยก็จะเป็นสนามไดกอล์ฟนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นซ้ายมือที่มีรถทัวร์จอดนี่ก็เป็นนวดนะครับ นวดรับทัวร์โดยเฉพาะ แล้วก็จะขวามือก็จะเป็นโรงแรม เอ่อ เบสเวสเทิร์นนะครับเข้าไปอีกหน่อยก็จะเป็นเบลล่า วิลล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นแยก พัทยาเหนือนะครับแยกปริญญานะครับ เลี้ยวขวาก็จะออกสุขุมวิทนะครับพัทยาเหนือเลี้ยวซ้ายก็จะลง ชายหาดนะครับผ่านวงเวียนปาโลมานะครับผ่านเทอร์มินอลนะครับลงชายหาดนะครับถ้าเลี้ยวซ้าย ถ้าเราตรงไปก็จะไปซอยโพธิสารนะครับผ่านตลาดโพธิสาร สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้TongToey แฟมิลี่นี่นะครับ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ